พระอธิการ กิติศักดิ์ สุขกาโมเจ้าวันบรร บุใหญ่เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย เราพนมมือพร้อมๆกันครับผม ถ้าเราพร้อมก็จะได้บูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายติสรเนนะสห ปัญจศีลานิอาจา มา ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายติสรเนนะสห ปัญจศีลานิอาจามาตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายติสรเนนะสห ปัญจศีลานิอาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ปังสกุรติวรานิ สัพพริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะสาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสกุรติวรานิสัพพริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวรของกระต้องของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบังสุกุลจีวรกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญสาธุ สุทินังวัตเมธานังอสว
ลุกมารับผ้าเลยนะ
ครับก็ขอประกาศนามผู้ที่ อาจจะอนุโมทนาถวาย ปัจจุปัจจัยอภัยทานนะครับ ท่านที่หนึ่งนางมี ระวังงาน สององค์ 1,000 บาทนะครับนะแล้วก็ท่านที่สองนางหินแก้วประเสริฐหนึ่งองค์ แล้วก็ท่านที่สามนาง สินทานนายหมานพินโย หนึ่งองค์ ท่านที่สี่ นายบุญมีนางมะลิซ้อนกินสันเทีย หนึ่งองค์ ห้างกุศลสังกัดเคที แกนิมิตมาเบิ้ล สี่องค์ ท่านที่หกนางสาว ลัคนา อารี ยาพรนะครับหนึ่งองค์ ท่านที่เจ็ดที่ปฏิสหัมปติการจริยันติวรังอายาตาตาสังขบรัตตาเตเชตุธัมมังอนุกัมปิมัง ประชา น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมากุศล ธัมมา อัพยากตาธัมมาสุยสัมปโยตาธัมมา ทุกขา เกติสหตาธัมมาสุขสหตาธัมมาอุเบกขาสหตาธัมมา ทัสเนนะมหาตาปาธัมมาภาวนายมหาตาปาธัมมาเนวทัสเนนะภาวนายมหาตาปาธัมมาทัสเนนะมหาตาปเหตุกาธัมมาภาวนายมหาตามเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะภาวนายมหาตามเหตุกาธัมมาอัจจยคามิโน ธัมมา อปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตตาธัมมามหา อัปปมาณา ธัมมาปริตตาธัมมา ธัมมา มหาตา มนาธัมมา อัปปมาณาธัมมนาธัมมา หินาธัมมา มัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมาเมจาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มาคารัมมนาธัมมามาคาเหตุกาธัมมา มาคาธิปติโนธัมมา อุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาหิทารัมมนาธัมมาอาจารย์ตปะหินทารัมมนา ปัจจโยนัตติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ระหว่างงานนะครับออกเลยนะครับนางออกมาเลยมารอเลยครับ แล้วก็ท่านที่สองนางดินแก้วประเสริฐและท่านที่สามนาง สินทานและนายหมานปิญโย ท่านที่สี่นายบุญมีนาง มาริซ้อน เรื่องสันเทียนะครับนะแล้วก็ท่านที่หกห้างสดจำกัดเคพีเกตมิตมาเบิ้ลเบิ้ลนะฮะ ท่านที่หกนางสาว ลัคนา อาลี ยาพรท่านที่เจ็ดคุณยายสวัยยะสุนเนินท่านที่แปดนางสุนันท์มั่นคงท่านที่เก้านางทองดีมาลีสุข ท่านที่10นางสาว อร สามาลีบูชาท่านที่11คุณยาย จา พิ ริรัตน์นะครับและท่านที่12ท่านตะขุน นิมิมะ ท่านที่13คุณยายิ้ม พิริรัตน์ครับ13ท่านเชิญครับผม ตัวแทนครับตัวแทนมีไหม ท่านที่สี่ ร้านมณีแดงครับมณีแดงและท่านที่15นางบุญคองหอมสูงเนิน การจิตอธิษฐานถวายเลยนะครับ
วาง ของสวง วางให้มันตรง
อนิจจวัตสังขารยตัมมิโน อุปาจิตวาเนโรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยตัมมิโน อุปาจิตวาเนโร จันติเตสังโฆ ปัสสโม สุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยตัมมิโน อุปาจิตวาเนโร จันติเต สังโฆปัสสโมสุโข เตรียมตัวกรวดน้ำ
ปริโตติสาสโน เอวัมเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา มณิโชติระโสยะ
วิวัฏันตุสัพพะโล โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโก ภวะอภิวาทนาสิ เตสเน จังวุ ฒา จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติเว ราโส กา สะ ทวา คันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังนา คันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ
ภาเวนะสัทธาโส ติ ภาวันตุเต
สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ โอกาส
สาตยานังนันติวัต เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปลานติสภาลัง สีเสปัตวิโปคะเลอภิเสเก สัมพุทธานังอาคา ปันตัวปมวนตันติสุนาคาตังสุมังคลังสุปัมปะ สุโหนิตังสุขโนสโมโหโตจะสุเยตังพระมัจจาริสุปตาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปัญญเตเตปะทากินาปะทากินานิกาตวานอรบันตเต ปะทากิเน
กราบรัตนานิมนต์พระคุณเจ้าทุกโลกสัพพเจ้าเพลงที่ศาลาการเปรียญ ครับกราบรัตนานิมนต์ครับผม ครับโอกาสตรงนี้ก็ให้กับทางวัดผู้ใหญ่ของเราเพื่อที่จะนำประสจากทุกโศกโรคภัยขอให้มีอายุขัย ช่วงเที่ยงกว่าๆนะครับก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเมื่อสองเสร็จปีนี้มีข้อ ราคีกับตอนนี้เชิญคนใจบุญทุกท่าน
ไม่รู้เลยครับดูส่งน้ำนี่เสร็จทันไหม
เริ่มหันมาสร้างบุญสร้างส่วนสร้างบารมีชีวิตเราเหลือน้อยเหลือต่ำแล้วเพื่อเป็นแนวทางความสุขในอนาคตและปัจจุบันของเราให้ได้นะครับพี่น้องเพราะเราจะอยู่ในโลกใบนี้ได้อีกไม่นานเราก็จะต้องจากโลกนี้ไปจะอยู่ก็โลกอีกกี่วันจะนอนก็โลกอีกกี่คืนจะกินก็โลกอีกกี่คำเดี๋ยวก็ต้องคือเอาหางเลขเด้อ
ครับ
หางเลขไม่รู้เลยของใครของใครก็ของใครหมดไป มันต้องโดนจนได้ไปหน่อยนึง นำพระป่ามาถวายเสร็จแล้วนำถวายพระอาจารย์เสร็จแล้วก็จะเดินกลับแวะรับประทานอาหารก่อนเด้อโรงทานโรงครัวเรามีอาหารอาจารย์ปัญญาเหมือนอย่างภาษาลีบุตรไม่ได้ดีที่สุดเหมือนพระศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้กราบไหว้อยู่กันจนทุกวันนี้จากพี่น้อง วันนี้เรามาทำบุญแล้วเราก็มีความสุขปลาบปลื้มยินดีในวันนี้ที่เราได้มาทำบุญอุทิศบุญกุศลให้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรชะตาของเราจากพี่น้องค่อยสร้างค่อยทำกันวันนี้อากองบุญเราก็มีเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องใครอยากจะบูชาดอกไม้ธูปเทียนมะลิมาราบุปผามาลัย ก็ขอเชิญเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้ลูกสาวแม่ทองใบ เขาฝากมาด้วยนะเขาฝากมาด้วยปัจจัยปาร์ตี้มันเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
อะไร อยู่ตรงที่
ครับ
เลขที่ออก 113539 113539
หนึ่งบอกจำนวน
กินเรียบ
บอกจำนวนเขาอะไรฮะ หนึ่ง
113,539 บาทอย่างไม่เป็นทางการ
สาธุ